ส่วนอีกเหตุการณ์อันนี้เป็นนนทบุรีนะคะคุณผู้ชมหนุ่มคนนี้เขานอนเล่นอยู่ที่เปลหน้าบ้านเพื่อนตัวเองแท้ๆเลยแต่ว่าถูกคู่อริบุกมายิงในระยะเผาขนอาการสาหัสก่อนจะหลบหนีไปเจ้าของบ้านเองอยากให้ตำรวจจับคนร้ายให้ได้เพราะเป็นการก่อเหตุอย่างอุกอาจบุกเข้ามาถึงในบ้านเขาเลยนะคะนี่คือภาพของนายสมพงษ์หรือเต้ยอายุ ยี่สิบสอง ปีบาดเจ็บหนักถูกยิงท้ายทอยหนึ่งนัดเลือดอาบชาวบ้านต้องรีบนำส่งโรงพยาบาลเลยนะคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่อำเภอปากเกร็ดค่ะส่วนที่เปลหน้าบ้านเนี่ยนะคะมีหัวกระสุนไม่ทราบขนาดตกอยู่หนึ่งนัด เจ้าของบ้านบอกว่าเหตุเกิดสามทุ่มครึ่งเมื่อคืนนี้นี่คุณผู้ชมอ่าเดี๋ยวเราเอาบาลงแล้วจะเห็นนี่คือหัวกระสุนตกอยู่ยังมีคราบเลือดกระจัดกระจายอยู่ทั่วบริเวณเลยนะคะ
ครับ
เมื่อคืนนี้เนี่ยในเต้ยซึ่งเป็นเพื่อนลูกชายเจ้าของบ้านเขาก็นอนเล่นมือถืออยู่ที่เปลตรงนี้ล่ะค่ะอยู่ๆมีกลุ่มวัยรุ่นมากันหกคนขี่มอเตอร์ไซค์มาสามคันชักปืนยิงใส่ในระยะเผาขนเลยอ่ะ
เธอบอกว่าที่บ้านไม่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนนะครับ ส่วนคนเจ็บเนี่ยเป็นเพื่อนสนิทกับลูกชาย ชอบมานอนเล่นที่บ้าน ปกติแล้วก็เป็นคนเงียบๆ ไม่น่าจะมีปัญหากับใคร ตอนนี้หวาดกลัวมากๆ ขนาดอยู่บ้านยังไม่ปลอดภัยเลยมีคนบุกเข้ามายิงแบบไม่เกรงกลัวกฎหมาย
อืม
ฝากไปถึงตำรวจสภ.ปากเกร็ดครับ จับคนร้ายให้ได้ครับ
ขึ้นตรงนั้นเลยใส่เล็งใส่เต้ยเลยแม่ว่าอาการไม่ดีแล้วถ้าหมวกเต็มใบไม่ถอดออกสักพักหนึ่งมันคุยแล้วมันก็ปั้งเลย แม่ก็เลยตะโกนเลย แม่ว่าไม่ใช่แล้วเต้ยตายแน่เลยแม่ตะโกนหาตำรวจเลยทีเนี้ยแม่กรี๊ดออกไปเต็มเสียงเลยแม่ไม่เคยเจออย่างเงี้ย เผาแบบเผาคนเลยแม่สงสารมันไง แม่ก็
มีคนเห็นเหตุการณ์ด้วยนะครับ เป็นคนขับเรือรับจ้างนะครับ ชื่อว่าคุณวุฒินะฮะ เล่าให้ฟังว่าตอนนั้นเขาอยู่บริเวณโป๊ะเรือ
เสียงว่า อะไรอะไรอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ได้ยินเสียงปืนแล้วก็เขาก็วิ่งวิ่งไป
เห็นกลุ่มวัยรุ่นใส่หมวกกันน็อกเต็มใบ ตะโกนพูดท้าทายคนเจ็บอยู่ที่หน้าบ้านหลังจากนั้นเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด
แต่มีเด็กยืนอยู่ตรงนั้นนะสามคนคนที่ยิง
แล้วก็มีเสียงของเจ้าของบ้านตะโกนขอความช่วยเหลือว่ามีคนโดนยิงครับ
ครับใส่หมวกกันน็อกเต็มใบหมดเลยสามคน ใช่ ตรงนี้แล้วก็น่ะ น่ะ
ตรงเปอะพี่
ใช่ครับมันจะมีเปลอยู่ตรงบ้าน
แล้วเขาเข้าไปข้างในไหม
น่ะเขายืนอยู่ตรงนั้นเลยนั่นน่ะยืนอยู่ตรงเสานั่นน่ะเข้าบ้านเลยครับยืนอยู่ที่บ้านนั่นแหละ
เข้าบ้านเลยอะ
ป้าเขาร้องหมดเลยป้าในบ้าน ร้องลั่นเลยแต่ผมได้ยินเสียง
คุณวุฒิบอกว่าเหตุการณ์แบบนี้เกิดบ่อยนะครับ เพราะว่าตรงจุดเกิดเหตุเนี่ยมันค่อนข้างจะมืด มันง่ายต่อการก่อเหตุ อยากจะให้ทางเทศบาลนครปากเกร็ดนะครับ มาติดไฟเพิ่มเติม เพิ่มแสงสว่างกันหน่อย อย่างน้อยๆเนี่ยมันจะเป็นการป้องกันการเกิดเหตุได้นะครับ
ค่ะ เออชาวบ้านจะได้อุ่นใจนะคะแล้วก็นอกจากนี้คุณผู้ชมมีข้อมูลจากในคิมเพื่อนของในเต้ยด้วยนะคะที่เล่าให้ฟังบอกว่าตอนเกิดเหตุเขาอยู่กันสามคนก็คือมีน้องคิมมีในเต้ยแล้วก็ลูกชายเจ้าของบ้านนะคะเขาก็อยู่กันที่บริเวณหน้าบ้านอยู่ๆวัยรุ่นเข้ามาถึงเนี่ยมายิงในเต้ยคือตรงเข้ามาที่ตัวเต้ยเลยแล้วก็ยิงทันทีก่อนจะหลบหนีไปซึ่งลูกเจ้าของบ้านเองเนี่ยเขาเชื่อว่าน่าจะเป็นวัยรุ่นที่ต้องการมาประกาศศักดาเนื่องจากว่าไม่คุ้นหน้าคุ้นตาไม่เคยรู้จักหรือมีเรื่องกันมาก่อนด้วยซ้ำนะคะไปฟังเสียงค่ะ
อืม
ไม่เคยมีครับพี่ก่อนหน้านี้ไม่ไม่เคยไม่เคยมีเรื่องกับใครเลยผมทำงานอย่างเดียวพี่พวกพี่ผมก็เพิ่งสึกมาพี่ พี่ผมเพิ่งสึกจากพระมา ได้ไม่ถึงอาทิตย์เองพี่ ก็เดินโดนแล้วตำรวจตำรวจครับ ฝากติดตามด้วยนะครับพี่ จับให้ได้นะครับ โจรพวกเนี้ยไม่น่าเอาไว้นะพี่
เนี่ยน้องเขาบอกฝากจับให้ได้ด้วยนะคะวิ่งหนีตายกันอลหม่านรอดชีวิตมาได้แต่ไม่รู้ว่าเขาจะย้อนกลับมาก่อเหตุอีกไหมส่วนตัวผู้บาดเจ็บตอนนี้ในเต้ยเองยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเจ้าหน้าที่เองก็จะเร่งติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีต่อไปค่ะ
ครับ ครับ
วันดี สนุก ฟรี ดีทุกวัน
วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้